พี่ต่อซ้ายต่อซ้ายพี่ต่อซ้ายไปหน้าพี่ตีต่อซ้ายเพชรต่อซ้ายต่อไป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 ครับเอาเอาลืมตาบ้างลืมตาครับต้นเพชรครับ ต้นเพชรลืมตาเห็นลืมตาเอาเอาต่อซ้ายครับพี่พีต่อซ้ายต่อขวาต่อซ้ายต่อซ้ายครับซ้ายต่อขวา เอาหยุดก่อนครับต้องหยุดก่อนเอาจะนับก่อนนับก่อน ต้องหลับตาด้วยเอาต้องลืมตาสิต้องลืมตาถ้าหลับตามองไม่เห็นคู่ต่อสู้นะ หลับตามองไม่เห็นคู่ต่อสู้ ต้นเพชรเดินหน้าไปต้นเพชรเตะซ้ายต้นเพชรต่อซ้ายต่อขวาต้นเพชรต่อซ้ายต่อซ้ายต้นเพชรต่อซ้ายต้นเพชรต่อซ้ายต่อขวาต้นเพชร ต่อขวาต่อซ้าย ต่อซ้ายต่อซ้ายครับต้นเพชรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว โอ้คิดอะไรไม่ออกครับคิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ออกต้องบอกผู้ใหญ่ยอดครับมาผู้ใหญ่ยอดมา อ่าเชิญครับผู้ใหญ่ยอดขึ้นมามอบรางวัลเลยอ่า อ่า เป็นพีพีสิทธิ์เจ๊หวานครับ อ่า ขึ้นขบวนเลยครับไหนล่ะผู้ใหญ่ยอดขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย อ่าขอโทษขออภัยนี่ อ่า เข้าไปเลยครับท่านผู้ใหญ่เข้าไปเลยเข้าไปเลย อ่านักมวยครับไปไปกลางเวทีเลยอ่าไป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 กลางเวทีเลย ก็ก็ยังงงๆอยู่ครับยังงงๆอยู่ อ่า อันนี้สิทธิ์บุญมีใช่ไหมครับนี่ สิทธิ์บุญมี ไม่เคยไปกินนะเราสิทธิ์บุญมีเนาะ อ่า
แข็งเนาะไอไอตัวโน้นอะแข็ง
นี่การซ้อมบอกซ้อมอย่างดี
ลงมา
เอาละมวยคู่ต่อไปครับ แดงเพชรแซมมี่ครับน้ำเงินเนี่ยรถถังนะครับ
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
เออ ครับ มวยคู่ต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านกำนันเป็นผู้มอบพวงมาลัยและก็มอบเงินรางวัลด้วย เป็นไงต้นทิพย์ เออ ครับมวยคู่ต่อไปครับแดงครับเพชรแซมมี่ปอพงษ์พันดีครับน้ำเงินเนี่ยรถถังสิทธิ์บุญมี เห็นอาจารย์บุญมีบอกว่าคู่นี้จะเป็นคู่เอกนะครับ จะเป็นคู่เอกเลยว่าอย่างนั้น ตามด้วยแท็บเล็ตนะครับกับ สาม มาเช็ค หลานเลย บอกเพื่อนบอกเพื่อนลูกบอกเพื่อนเออบอกเขา นี่ครับอ่ามองเอาไว้ลูกมองเอาไว้อ่าค้างไว้ก่อนค้างไว้ค้างไว้ เฮ้ย จะไปตอนไหนเอาลุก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 ตามเขาลุกเออ โอ้ยขี้เกียจลอก สอบได้ไม่ได้ก็ชักไปขี้เกียจลอก อ่าแล้วครับไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อย
ทำหลายอย่างเลยเด้อ
อ่า อ่าทำความเคารพครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็ชี้แจงกติกา เดี๋ยว กลับมาหาพ่อหาแม่ก่อน ชกให้ถูกเลยชกให้ถูกเขาอ่านั่นแหละมองมองตัวตัวชกไปตัวตัวให้มันให้ให้มันโดนให้มันถูกเอาเอาตีตีกับน้ำพุ อ้าวตีตีลงเอาน้ำพุเตะกับซับไม่ซับ ตีตีต่อยขวาได้ตีไปได้ตีตีถีบซ้ายตีตีต่อยขวาเอากอดกันแล้วทีนี้ ตีตีพยายามจะขึ้นเข่าเอาน้ำพุพยายามจะเวียง น้ำพุขึ้นเข่าขวาสูงน้ำพุขึ้นเข่าขวาตีตีเข่าขวาน้ำพุพยายามจะเบียดน้ำพุผลักออกไปน้ำพุวิ่งเข้ามาตีต่อยต่อยขวาแล้วก็ขวาไปกอดคอไว้ต่อยขวาครับตีตีตีขวาตีตีต่อยขวาไปนะน้ำพุเตะซ้ายน้ำพุเตะซ้ายน้ำพุตีตีต่อยขวาตีตีถีบขวาน้ำพุพยายามเวียงเอา น้ำพุถีบซ้ายตีตีต่อยขวาเอาตีตีเดินเข้าไปน้ำพุเตะซ้ายตีตีต่อยขวาจะไปหน้าตีตีตีเข้าขวาน้ำพุตีเข้าขวาตีเข้าขวาครับน้ำพุตีตีตีขวา น้ำพุเอาเอาเอาขึ้นเข้าขวาตีตีน้ำพุตีเข้าซ้ายน้ำพุตีเข้าซ้ายเวียงตีตีเอาว่าต่อเลยว่าต่อเลยนี่เป็นมวยนะนี่เป็นนะเนี่ยเป็นนะเนี่ยอ้าวไม่ลำหัวลำมาครับนี่เอาล็อกล็อกครับคีบคีบแล้วก็เวียงเอาชกต่อลูกชกต่อ เอาตีตีเตะซ้ายต่อยขวาที่ใบหน้าอ่าตีตีครับขวาไปแดงเลยตีตีครับ น้ำพุน้ำเงิน น้ำพุตีตีตีขวาเอาแยกครับแยก ตีตีลูกตุ้ย ขวา น้ำพุพยายามจะฟัดมือพยายามจะเวียงครับเอาเอออย่านำไปทางเวียงครับมันใช้แรงเยอะ เอาเวียงอีกแล้วเอา น้ำพุเดินหน้าเวียงอีกแล้วครับน้ำพุโอ้น้ำพุวิ่งเข้าไปตีตี พยายามถีบกันเอาไว้ผู้ตีของตีตีตีขวา น้ำพุขึ้นขวาตีตีก็ขึ้นขวาเวียงอีกแล้วไม่ลงครับแล้วทีนี้เอาเขาไม่ลงแล้วอ้าวน้ำพุเดินหน้าเข้ามา ล็อกคอตีเลยลูกล็อกคอตีเลยไม่ต้องเวียงเอาล็อกคอลูกเอาขึ้นเขาขึ้นมาขึ้นเขาเออนั่นแหละเออล็อกคอได้เพียงขึ้นเขานั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นนะเออ อ่า ล็อกคอได้จับตีเลยเวียงมันเสียกำลังนะครับ ไอ้ชกไปคิดไปเอาละครับไม่มีปัญหาครับคุณมาลูกลุกขึ้นมา ไม่กลัวสักอย่างไม่กลัวสักอย่างฮะเวียงได้เวียงไปเวียงได้เวียงไป เอาตีตีน้ำพุตีเข้าขวาตีตีเข้าขวาเอา ตีตีลูกตีเข้าซ้ายน้ำพุเข้าซ้าย เอาละครับเวียงไม่ลงแล้วตอนนี้เอา เดินหน้ามาเอาเข้ามาสิเอาเข้ามา แกที่จริงแกล็อกคอได้ดีครับนี่อ่าทางน้ำพุนี่เอาน้ำพุตีขวาเบาๆตีตีตีเข้าขวาน้ำพุขึ้นเข้าขวาแล้วก็เวียงเอาแต่ตีตีล้มอีกเอาลุกขึ้นมาทันควันทีเดียวอ่า น้ำพุเดินหน้าเข้ามาล็อกคอ น้ำพุเอาตีตีได้แล้ว เวียงอีกแล้วครับโอ้โห แกถนัดลูกนี้เป็นอย่างนั้นครับถนัดลูกเวียงดูครับแกล็อกคอได้ดีครับนี่ล็อกคอได้ดีนั่นเวียงหนึ่งล้มสองครับ น้ำพุขึ้นเข้าขวาตีตีขึ้นเข้าขวา น้ำพุเข้าขวาเบาตีตีเข้าขวา ตีตีตีเข้าขวาสูงโอ้ถ้าฝึกถ้าซ้อมไม่ดีนี่ดูแล้วยังก็แม่ นักมวยนี่ยกเข่าได้สูงดีครับนี่ยกเข่ามาเข้ามุมเข้ามุมมาทางนี้โอ้จะจะชนเดินหน้าผู้ตัดสิน เออ ดูการยกเข่านี่ยกเข่าได้สูงดีครับยกเข่าได้สูงดีอ่านี่ครับฝึกซ้อมไปเรื่อยๆครับ อ่าสร้างกระดูกสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายนี่ นะ อ่าส่วนทางน้ำพุลูกยืนนี่ ล็อกคอได้ดีครับก็จับได้ดีนะนี่แบบนี้จับได้ดีเลยคีบคอได้อ่า โอ้นี่ทางแดงครับนี่โอ้โห หมดต่อยกที่สามยกสุดท้ายอ่ะ แดงตีตีหนึ่งตัวนี้น้ำพุน้ำพุนั่นครับจะจะจะแม่ก็จะคีบแล้วก็จะเวียงลูกเดียวครับนี่เอ้า น้ำพุนี่คีบคอได้ครับคีบคอ ไม่ไม่ยอมผ่อนเลยครับคนหนึ่งคีบนอกคนหนึ่งคีบใน เอา เอาตีตีคีบก็ นำผู้ทีมกระทอไปนำผู้เตะซ้าย ตีตีต่อยขวา นำผู้ทีมซ้าย ตีตีเดินแล้วเดินตัวครับตีตีเอาเอาเลยจับได้ตีไม่ไม่ตีครับเวียนดีกว่า แม่ เวียนได้ก็หันไปมองพี่เลี้ยงครับบอกว่าจะเอายังไง พี่เลี้ยงบอกให้ตีเอาเลยครับแม่ตีตีตีของขวามาก่อน ตามผู้เดินหน้าไป ตีตีได้สองคนลูกเอาตีตีเอาตีขวาเอาผู้เวียนเอาตีตีเอาใครตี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 ขวา เอาผู้ตีขวาตีตีตีขวาเอา เอาผู้ตีตีตีเลยเอาผู้ยกเข่าซ้ายแม่ ตัวจับได้ดีครับนี่คือจะเตะซ้ายแต่น้ำพุน้ำพุเวียนแล้ว เอาน้ำพุเดินหน้าไปน้ำพุตีซ้ายแล้วของตีตี น้ำพุเดินหน้าน้ำพุตีซ้าย ล็อกคอได้ ตีเข้าขวามาครับน้ำพุน้ำพุตีเข้าขวามาตีตีตีขวาน้ำพุตีเข้าขวาตีตีตีเข้าขวายังไม่ขึ้นเอาแยกกันออกไปเองเอามาต่อต่อต่อเร็ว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 เอา น้ำพุตีซ้ายตีตีว่าไงน้ำพุเกียร์แล้วไม่ลงครับไม่ลง มีลูกเตะไหมมีลูกเตะไหมมีลูกเตะไหมเออเตะบ้างลูกเตะบ้างเอาเตะขวาน้ำพุตีตีเตะขวาตีตีเตะขวาเอาตีตีน้ำพุตีขวาซ้ายตีตีตีขวาซ้ายจะเป็นตีนะถีบซ้ายออกไปเอาครับน้องทางการเตะถอยออกมาโอ้ยจะเดินไปโอ้ยจะเดินไป กองไฟตีซ้ายเพชรเตะขวา กองไฟพยายามจะไปคว้าคอ กองไฟขึ้นขวาเพชรรัตน์แม่กองไฟขวาซ้าย เพชรรัตน์ตีขวากองไฟตีขวาซ้ายเพชรรัตน์ตีขวาซ้ายกองไฟเพชรรัตน์ตีขวา กองไฟตีขวาเพชรรัตน์เตะขวา กองไฟเตะขวาต่อยขวา เพชรรัตน์เตะขวาเพชรรัตน์หักศอกซ้ายเพชรรัตน์เตะขวา ต้องระวังเชือกครับเตะเชือกมาต้องระวังเชือกนะเออ เพชรรัตน์ตีซ้ายกองไฟตีขวากองไฟตีขวาซ้ายกองไฟขวาขวาเพชรรัตน์การจะติดเชือกกองไฟขวากองไฟเตะขวาเพชรรัตน์เตะขวาแล้วก็ต่อยขวาเตะขวาซ้ายตามมา กองไฟตีขวา ขอบคุณครับครับผม
ไปไปเร่ง
ไปเข้ามุมเออเขาจะได้รับเร็วๆสู้เป็นสู้ลูกอ่ากัดฟันเอาไม่เอา เอาไม่เอาเอาไม่เอาครับไม่เอา ครับครับไม่ไหวครับไม่ไหว
ก็ได้เนาะ
ครับเป็นอันว่านะครับทางด้าน